สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 351-355 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ทุกคนจุดอ่อนของราชาปีศาจอยู่ที่คริสตัลบนหน้าผากของมัน หาโอกาสเล็งไปที่มันซะ เข้าใจแล้วเดี๋ยวจัดให้ ข้าก็นึกว่ามู่เฉินจะแสดงพลังที่แท้จริงเพื่อกดดันราชาปีศาจแต่ที่ไหนได้มันดันไปเจอจุดอ่อนซะได้ ฟังคำสั่งข้าทุกคนโจมตีไปที่คริสตัลที่อยู่ตรงกลางหน้าผากมันซะ มันได้ผลด้วยละดูเหมือนว่าจุดอ่อนของมันจะอยู่ตรงนั้นจริงๆ <laughs> จริงๆ แล้วตัวตนของมันณตอนนี้มันไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่พวกเราคิดไว้ ทุกคนไปได้ มู่เฉินที่เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่อีกล่ะ ถ้าเจ้าไม่โจมตีตอนนี้พวกเขาจะจัดการกับราชาปีศาจก่อนพวกเรานะ แปลกมากๆ ถึงแม้ว่าทุกคนจะโจมตีพร้อมกัน แต่ทำไมตอนนี้ราชาปีศาจถึงไม่หนีกันล่ะ บางทีมันก็อาจจะโง่ก็ได้นะ ข้ากลัวว่ามันจะไม่โง่อย่างนั้นล่ะสิ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นราชาปีศาจก็ไม่ขยับออกจากตรงนั้นเลย หรือว่าจริงๆ แล้วจะมีอะไรอยู่ข้างล่างนั่นนะ ราชาปีศาจคงจะไม่ได้ซ่อนเอาสมบัติเอาไว้ข้างล่างนั่นนะ หาสมบัติเงินทองอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ บางทีมันอาจจะจริงก็ได้ที่ว่าราชาปีศาจซ่อนสมบัติส่วนตัวเอาไว้ข้างล่างนั่น ขอบใจนะข้าคิดออกแล้ว หา รออยู่นี่นะ เดี๋ยวข้าจะไปยืนยันสิ่งที่สงสัยเอง หมายความว่าอย่างไงกัน หรือว่าราชาปีศาจจะซ่อนสมบัติของมันเอาไว้จริงๆ อย่างนั้นเหรอ ราชาปีศาจน่าจะยังไม่สังเกตเห็นเรา เป็นไปได้ไหมว่าสมบัติจะอยู่ข้างใต้นี่ ทำไมมู่เฉินมันถึงได้ไปอยู่ตรงนั้นกันล่ะ ครั้งนี้มันมีแผนอะไรอีกล่ะ มู่เฉินจะกลายเป็นตัวปัญหาแน่ ถ้าหากเราปล่อยมันไปแบบนี้ หรือว่าเราจะใช้โอกาสนี้จัดการมันทิ้งซะ หืม นั่นมัน เฮ้ย ไม่นะ <laughs> ฮ่าฮ่ามาดูกันว่าเจ้าจะทำยังไงต่อไป เจ้าเด็กนั่นมันไปไหนแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเจ้ามู่เฉินจะถูกส่งออกไปจากพื้นที่แสงแห่งวิญญาณแล้ว ไอ้เตี้ยเจ้านี่มันน่าเกลียดจริงๆ เจ้ากล้าดียังไงมาวางแผนใส่มู่เฉินแบบนี้ เจ้ามีหลักฐานอย่างนั้นเหรอ ข้ารู้ว่ามันจะต้องเป็นเจ้า ถึงแม้ว่าข้าจะไม่มีหลักฐานก็ตาม หวังถงข้าอุตส่าห์ให้เกียรติเจ้านะ ข้าว่าเจ้าควรจะลืมเรื่องนี้ไปก่อนดีกว่า คนฉลาดมักรู้ว่าตอนไหนควรสู้ตอนไหนควรถอย ข้าไม่ยุ่งกับเจ้าตอนนี้หรอก ฮ่าฮ่าตอนนี้ราชาปีศาจต้องเป็นของข้า มู่เฉินตกหลุมพรางให้กับเจ้าเตี้ยนั่น เจ้าวางแผนจะทำยังไงต่อไปอย่างนั้นหรอ อย่างน้อยเราก็สามารถล้างแค้นให้มู่เฉินได้นะ มู่เฉินเขายังอยู่ที่นี่ไม่ใช่หรอ จะให้ข้าล้างแค้นอะไร เขาไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นหรอ มันย่อมแน่นอนอยู่แล้วคนอย่างมู่เฟิงหยางน่ะทำอะไรมู่เฉินไม่ได้หรอก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมู่เฉินทั้งนั้นแหละ เอ๊ะแล้วมู่เฉินหายไปไหนกันล่ะ ดูเหมือนว่าเราจะสามารถหลอกเจ้าพวกนั้นได้แล้ว ทีนี้เราก็สามารถใช้โอกาสนี้หาสิ่งที่อยู่ข้างล่างนี้ได้ ไอ้เจ้ามู่เฟิงหยาง มันวางแผนที่จะกำจัดเราโดยใช้ราชาปีศาจ รอให้ข้าตรวจสอบที่นี่เสร็จก่อนเถอะ แล้วข้าจะไปเอาคืนกับเจ้าแน่ ชั้นของหินอยู่ที่นี่ ข้าว่าต้องเป็นที่นี่อย่างแน่นอน มาขุดให้ทะลุเพื่อดูกันเถอะ นี่มัน แสงแห่งวิญญาณทั้งหมดนี่คือแสงแห่งวิญญาณผู้บัญชาการอย่างนั้นเหรอ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงไม่มีปีศาจผู้บัญชาการอยู่ที่นี่เลย พวกมันทั้งหมดรวมตัวกันอยู่ที่นี่นี่เอง ราชาปีศาจสะสมแสงแห่งวิญญาณของผู้บัญชาการไว้ที่นี่มากมาย มันทำไปเพื่ออะไรกันนะ นี่มันคืออะไรนะ คริสตัลก้อนนี้มันเหมือนกับอยู่ที่หน้าผากของราชาปีศาจ ในขณะที่แสงแห่งวิญญาณผู้บัญชาการผลิตพลังงานวิญญาณเพื่อคริสตัลนี้ หรือว่าราชาปีศาจใช้คริสตัลอันนี้เพื่อสกัดและดูดซับพลังวิญญาณจากเหล่าปีศาจผู้บัญชาการกันนะ ถ้าหากว่าเราเอาคริสตัลนี้ออกไปข้างนอกล่ะ ทำไมมันถึงได้แข็งแบบนี้กันเนี่ย ตอนนี้ข้าอยากรู้แล้วจริงๆ ว่ามันคือสมบัติที่มีค่าที่สุดของราชาปีศาจหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นลองอีกครั้ง ฮะ มันหนักมาก พลังวิญญาณมันเข้มข้นมาก จนทำให้คริสตัลนี้หนักมาก ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะเอาคริสตัลนี้ทั้งหมด เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอ อยู่ดีๆทำไมราชาปีศาจถึงดูคลุ้มคลั่งแบบนี้กันล่ะ ไม่นะ อย่าบอกนะว่า ราชาปีศาจรู้ตัวแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย แสงแห่งวิญญาณโคตรเยอะเลย ดูนั่นเร็ว นั่นมันมู่เฉินไม่ใช่เหรอ ว้าว ใช่แล้ว นั่นเขา เขาไม่ได้ถูกสังหารโดยราชาปีศาจไปแล้วอย่างนั้นเหรอ หน่อย เจ้ามู่เฉินอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ไม่นะ มันพยายามจะดูดซับแสงแห่งวิญญาณที่นี่ทั้งหมด พวกเราจะต้องหยุดมันไว้เดี๋ยวนี้ ไม่เช่นนั้นพวกเราทั้งหมดจะตายกันที่นี่ มันกำลังแข็งแกร่งขึ้น ด้วยพลังที่มันเพิ่งจะดูดซับไปพวกเราไม่มีทางหยุดมันได้แล้ว ถอยเร็ว ถอยเร็ว เฮ้ย นั่นเจ้าคิดว่ากำลังจะไปไหนกัน ข้าว่าพวกเราสู้มันได้ ฮะ มันบ้าคลั่งไปแล้วหนีเร็ว รีบไปเร็วเข้า มันอยู่ข้างหลังพวกเราแล้ว หรือว่ามันเป็นพ่อคิดตั้นนี่อย่างนั้นเหรอ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยทำไมมันถึงไล่ตามพวกเราด้วย มันคงตามพวกเรามาเพราะข้า เพราะฉะนั้นพวกเจ้าหนีต่อไปเลย เดี๋ยวข้าจัดการเอง ไม่นะมู่เฉินมันอันตรายเกินไป เจ้าได้ตายแบบไม่ทันตั้งตัวแน่ ข้าก็จะช่วยเจ้าเอง หืม ก็ได้ ลัวหลีกับข้าอยู่ต้านมันที่นี่เอง ส่วนเจ้าไปตามคนที่เหลือ ได้เลย พวกเจ้าทั้งสองดูแลตัวเองด้วยล่ะ เอาละตอนนี้พวกเรามาจัดการเจ้าตัวนี้กันเถอะ หา ทำไมมู่เฉินถึงพุ่งเข้าไปใส่ราชาปีศาจแบบนั้นกันนะ มันคิดว่ามันสามารถจัดการราชาปีศาจได้หรือไง มันจะต้องมีแผนบางอย่างแน่อยู่ที่นี่สักแป๊บและจับตาดูมันไว้ ถ้าหากว่ามันมีโอกาสได้ผลประโยชน์เราก็ฉวยโอกาสนั้นซะ แต่ถ้าหากไม่มีโอกาสเราก็ถอยให้เร็วที่สุด ข้าว่าเราลองพามันกลับไปที่ใต้ดิน เราอาจจะสามารถสู้มันได้ ตกลง เจ้าดึงความสนใจจากมันสักครู่จะได้ไหม เอ๊ะ เจ้าจะวางวงเวทอะไรสักอย่างอย่างนั้นเหรอ พอดีว่าข้าวางแผนไว้ใช้กับเหอเหยาอะแต่ข้าคิดว่าข้าควรจะซ้อมมันกับเจ้านี่ก่อน ไม่มีปัญหา เจ้าควรจะใจเย็นหน่อยนะ นี่มันลัวหลีแข็งแกร่งถึงขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ความแข็งแกร่งนี่มันอะไรกัน นางอยู่ระดับเดียวกันกับหลี่ซวนถงจริงๆเหรอเนี่ย